เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ 18:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันปาริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะวรวิทย์เผยค่ะตรวจสอบสสเสียบบัตรแทนกันอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลคาดว่าตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนได้ภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะ นายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีสสเสียบบัตรแทนกันในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณประจำปี 2563 ว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพราะมีผู้เกี่ยวข้อง 8 คนค่ะซึ่งคณะกรรมการปปช.อยากได้ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของทั้ง 8 คนเพราะตอนนี้เห็นว่ายังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อต้องการลงรายละเอียดให้ชัดเจนว่าทั้ง 8 คนนี้เสียบบัตรของใครและออกเสียงแทนใครซึ่งจะต้องรอให้ข้อมูลชัดเจนก่อนทั้งนี้คาดว่าจะสามารถตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเรื่องนี้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้และยืนยันว่าคณะกรรมการปปช.ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบกับการพิจารณาร่างพรบงบประมาณประจำปี 2563 และถือเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจซึ่งปปช.เคยมีประสบการณ์ในการสอบสวนเรื่องในลักษณะนี้มาแล้วดังนั้นการสอบสวนในกรณีนี้คงไม่ยากนอกจากนั้นค่ะก็คิดว่าคดีนี้จะเป็น1ใน 15 คดีใหญ่ที่ปปช.จะสามารถทำให้เสร็จได้ภายในปีนี้ค่ะ ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะเตรียมเสนอครม.เศรษฐกิจ 6 มีนาคม 2563 มาตรการชุดแรกบรรเทาผลกระทบไวรัสโควิด -19 วงเงินแสนล้านบาทค่ะไปติดตามประเด็นนี้กับคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมค่ะ
นายอุตตม สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในวันศุกร์นี้ทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอชุดมาตรการเพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งจะเป็นมาตรการชุดภายใต้ชื่อดูแลและเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโควิดชุดที่ 1 คาดว่าจะใช้วงเงินเกินกว่าแสนล้านบาทซึ่งมาตรการชุดดังกล่าวจะครอบคลุมทุกกลุ่มตรงจุดมีประสิทธิภาพโดยเน้นมาตรการที่ดำเนินการได้ทันทีเหมาะสมโดยเป็นมาตรการชั่วคราวเพื่อให้มีผลทันทีในระยะนี้ไปจนถึง 3-4 เดือนข้างหน้าโดยเบื้องต้นได้มีการหารือกับทุกภาคส่วนซึ่งมาตรการที่จะนำเสนอนั้นไม่ใช่เพียงช่วยเหลือแค่ภาคการท่องเที่ยวแต่จะช่วยเหลือโดยภาครวมในส่วนอื่นๆด้วยครอบคลุมไปถึงประชาชนผู้มีรายได้น้อยกลุ่มอาชีพอิสระและเกษตรกรนอกจากนี้จะมีการผ่อนปลนผ่อนกฎเกณฑ์บางส่วนของธนาคารพาณิชย์เพื่อให้บรรเทาการช่วยเหลือของลูกค้า รวมทั้งภาคการตลาดทุนจะหามาตรการผ่อนคลายหลังตลาดหุ้นได้รับผลกระทบพร้อมกันนี้จะยังมีกลไกเข้ามาดูแลลูกจ้างที่ตกงานจากปัญหาไวรัสระบาดอีกด้วยอย่างไรก็ตามจะเร่งเสนอทุกมาตรการชุดแรกผ่านการพิจารณาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุดลุงโรจน์ใจอ่อนน้องผู้สื่อข่าว INN รายงานจากกระทรวงการคลังครับ
กระทรวงคมนาคมค่ะเตรียมพร้อมมาตรการรับผีน้อยกลับไทย สั่งทท.ตรวจเข้มป้องกันโควิด -19 จัดหลุมจอดแยก ด้านขนส่งและบขส.ค่ะจัดรถตู้รถทัวร์ส่งกลับภูมิลำเนาค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยภายหลังการประชุมเตรียมมาตรการเร่งด่วนเพื่อรองรับแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ว่าโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่ากระทรวงคมนาคมได้นำเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาขั้นตอนเตรียมการรองรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากประเทศเกาหลีโดยผู้โดยสารที่เดินทางมาจากเกาหลีบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.จะจัดหลุมจอดแยกณท่าอากาศยานทั้งสุวรรณภูมิและดอนเมืองเพื่อให้ผู้โดยสารขาเข้าผ่านการคัดกรองจากเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขณด่านควบคุมโรคบริเวณที่จัดไว้สำหรับเป็นพื้นที่คัดกรองซึ่งทอท.ได้จัดเครื่องเทอร์โมสแกนเพื่อคัดกรองผู้โดยสารทั้งหมด3จุดค่ะกรณีพบผู้โดยสารมีอาการป่วยมีไข้สาธารณสุขจะดำเนินการต่อผู้ป่วยตามขั้นตอนวิธีปฏิบัติที่กำหนดส่วนในกรณีผู้โดยสารไม่มีอาการป่วยไม่มีไข้กรมการขนส่งทางบกและบริษัทขนส่งจำกัดจะจัดรถส่งผู้โดยสารกลับภูมิลำเนาเมื่อถึงภูมิลำเนาจะมอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเฝ้าระวังค่ะ จบการเสนอข่าว 18:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.